ตาดีเนาะหนูอะ <laughs> อย่างใหญ่เลยไง พอตาม รู้สึกว่าจะเสียข้างมั้งเนี่ยมันมองมัวๆ
เจ็บ
สวัสดีครับ
เจ็บค่ะ
วันนี้ลองมาออกหามิมครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> มากับเจ้าตัวเล็กสองคน นะครับ
ไม่มีอะไรทำก็เลยมา
<laughs> ไม่มีอะไรทำก็เลยมาไง
ใช่
ตาผมก็ไม่ค่อยจะดีเดี๋ยวต้องไปหาหมอแล้วครับผม ตั้งแต่บนรุ่นนั้นเนี่ยยังไม่ได้ไปหาหมอเลย นะครับผม โอ้ย มองเห็นได้ข้างเดียว มันเวลาเราปิดข้างซ้ายเนี่ยมันมองมัวไปหมดเลยมองไม่ชัดมองไม่เห็นเลย นะครับผมกลัวจะ ตาบอดจังเลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไร นะครับ เลยเจ้าตัวเล็กมาเจอรังนี้ครับผม ใหญ่เหมือนกันนะครับไหนพ่อดูก่อนดิ ตรงไหนวะน่ะหนู <laughs> เห็นไหมขนาดเห็นมิมแล้วยังไม่เห็นนะ มองไม่เห็น อ๋อ ตีเองเนี่ยฉีกให้เป็นฝอยๆก่อนด้วยหรอควันมันไม่มีเลย นู่นครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำครับ
ใหญ่อยู่
ว่ามันมีหรือเปล่า นะครับ โอ้ยช่วงนี้แย่ครับผม เนี่ยผมซูมมานี่ผมไม่เห็นมิมเลย นะครับ ตาแย่ โอ้ย ไปเดี๋ยวดูกันครับผม เอาหน้าทิ่มมาในป่ายังไม่เห็นมิมเลยครับผม แต่เงยขึ้นมานู่นไปอยู่นู่น โอ้ ตาก็แย่ นู่นครับผมอยู่ข้างในนู่น เนี่ยซูมมาไม่เห็นมิมเลยโอ้ท่านผู้ชมจะเห็นหรือเนี่ย พอตามันมองไม่ค่อยชัด ไปเดี๋ยวผมขอตีรังนี้ก่อนครับผม เจ้าตัวเล็กตีรังใหญ่อยู่ ไปครับ ก็เห็นเขตอื่นเขาตีกันน้ำมันดีก็ลองออกมาดูกัน นะครับผม
นี่ยังไม่
ไม่รู้จะไปทำอะไรกัน
ต้องใช้ไม้เลย
ช่วงนี้แย่เลย เงินทองก็หายาก
เงินทอง
ไป เดี๋ยวผมขอตีมิมรังนู้นก่อนครับ โอ้โหหน้าแตกเลยดูสิหน้าตาเห็นรังมดเป็นรังมิมไปแล้วครับผมแม่ซูมให้ท่านผู้ชมดูสงสัยจนขำกันแน่นอน โอ้ย
ของหนูก็ใช้ได้
แย่แย่แย่
น้ำก็มี
น้ำมีไหมลูก
น้อยว่ะ
ฮะ
น้อย
อ๋อ มีน้อยเลยครับโอ้โห ไม่มีน้ำเลยลูก
ไม่มีอะไรปิดตาอยู่ เอาหลอดเถอะเอาไปคั้น
โอ้ยจะไปทำอะไรกินกันวะเนี่ยเราเนี่ย ไปเดี๋ยวเอาออกมาดู
ไปหาตกปลาไหมล่ะ
นะ นี่ครับผมฟอมีน้ำนิดๆนะครับลังไม่เอามา อู้ แย่ ไปเดี๋ยวไปดูใหม่ครับผม เจ้าตัวเล็กเจออบอแบะจะไปลุ้นดูน้ำไหนอ่ะโอ้มีเปล่าลูกระวังตีนมั่ง นู่น หลังน้อยเดียว ไปเดี๋ยวพ่อไปดูฝั่งนู้นก่อน ตีดิบเลยไงน่ะบ้าแล้ว
มาดูดิ
เอาเดี๋ยวต่อยตายเลย
โอ้กูจะลงมาทำไมวะเนี่ย
ไม่มีน้ำ นั่นไง
รังมันยังเล็กอยู่ จับแล้วมันก็ปล่อย
ไปเถอะ เสียเวลาลูก ไป จะไปจับมันทำไมอย่าไปพาลูกนกฉกลูกกาไป ถ้าไม่มีน้ำไม่ต้องลงมาลูก โอ้โหควันอย่างก็ครบเอาเมื่อกี้ไปขับลูกนกบอกอย่าไปเอาเขา เนาะก็ไม่ได้เอามานะครับแล้วมาเจอรังนี้อู้น้ำจะมีหรือเปล่าลุ้นน้ำก่อนเป่าควันใส่ก่อนลูก ช่วงนี้แย่เดี๋ยว จะไปหางานทำแล้วครับผม มิมพึ่งก็ คงไม่ได้ ทำคลิป นานเลย ต้องเป็นปีหน้าแล้วครับผมปีนี้ไม่ได้ออกหากัน นะครับ อีกอย่างสายตาเป็นยังไงยังไม่รู้เดี๋ยวผมจะต้องไปหาหมอครับผม ไปครับผมเดี๋ยวดูเจ้าตัวเล็กตีรังนี้ก่อน
แกไม่ได้ตีมันไม่ได้มันอยู่คอนเก่า
แหวกดูน้ำดิมีไหม ถ้าไม่มีก็ได้
อุ้ยน้ำเยอะ
ฮะ
น้ำเยอะ
น้ำเยอะอีกแล้ว อ่ะน้ำเยอะก็ตัดลงมาเลย เดี๋ยวนี้เก่งเลยนะหนูอ่ะ
เนี่ยเห็นไหม น้ำเยอะ
น้ำเยอะเอามา ล้างแก่เปล่า
ไม่แก่เต็มแผ่น
โอเค พอได้กินครับผม นี่น้ำ
น้ำก็เยอะ
<laughs> พอได้ครับ ไปเดี๋ยวไปหาใหม่ครับผม กลับมาบ้านครับผมเดินหาแถวบ้านดูมาเจอหลัง ไม่ใหญ่นะครับ ป่ากระถินหมดเยอะ ไหนหนู
ต้นเก่าไง
ต้นเก่าที่เราตีปีนู้นน่ะ เนี่ยครับผม
เอากาบพาจุดจ่อยมา
เอามาป่ะ
เอากระปากเอากากาบเขา
เอากากมะพร้าวป่ะ
กระจ่อยมา
เนี่ยครับผม อยู่ที่บ้านครับผม โอ้ยไม่ได้อะไรกันเลยนะครับ แย่ ไป หนู ไหนลอง
เรียนตีก็ได้
จุดสิแล้วหนูจะขึ้นตียังไงเรา
ตีได้
ตีได้แก้ว
ไปเช็คมา
ไม่มีไฟ ไม่มีคลิปอะไรลงครับผม ก็หาแบบเนี้ยครับ อ่ะหนู ไฟ
วาง
มาสิ
นี่
โหได้กากมะพร้าวนั่นนะไอ้บองขลามมันนะ มันจะจุดติดไหมน่ะ
เอ๊ะ
กากมะพร้าวอุดปาก บองขลาม
เอามา
เอาโน่นดูด้วย ลองเดินดูแถวนี้ก่อนพ่อ อ่ะเจ้าตัวเล็กขึ้นแล้ว ก็ขอบคุณมากครับผมที่ชมคลิปผม นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับผม Subscribe ด้วยนะครับผม ไม่รู้จะทำคลิปอะไรครับผม เลยมาหาดูมิมกันก็ไม่ได้กันนะครับผม แย่ช่วงนี้ ขาดไหมลูกมดก็กัดเร็ว แก๊ป
หนูก็กลัวมิ้นต่อย
ตัดให้ขาดก่อนเลย
มันจะร่วงเลย
เอาพ่อก็พ่นควันให้แล้วเนี่ย โอ้ยมดก็กัดหู มาส่งไว้พ่อก่อน รังอ่อนเหยาะเลย เอ๊ะทำไมมันเบาจัง ว้า น้ำไม่มีอะหนู แล้วมันไปกินยังไง ลงได้ไหม
ลบลบ
โอ้ยหลังขาดไปแล้ว น้ำไม่มีสักหยดเลย
ไม่อยู่แล้ว
เอา โดดลงมาทำไมน่ะ
มดกัด
นี่ โอ้ย
เร็วๆนี่
ไป น้ำไม่มีครับผม ไป
หัวดิ
ขอบคุณมากครับผมที่ชมคลิปผมอีกครั้งครับผมไปครับผมสวัสดีครับ ไปหนู